ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น คุณพ่อแม่ครูบาอาจารย์ ธรรมะช่องธรรมดีสวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่าน วันนี้กระผมขอนำเสนอในหัวข้อ วิธีฝึกกรรมฐานด้วยตนเองแบบง่ายๆ ตอนเริ่มฝึกเจริญพระกรรมฐานโดยหลวงพ่อพระราชพรหมยานวัดท่าซุง ก่อนจะไปรับฟังธรรมะดีๆก็อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องเราด้วยนะครับ ต่อไปนี้ก็เป็นคำอธิบายวิธีปฏิบัติแบบลัดและง่ายๆ ถ้าทำได้มีหวังหนีบาปได้แน่นอน ไม่ต้องลงอบายภูมิอีกต่อไป และไปนิพพานได้สะดวก ไม่มีอะไรน่าหนักใจ ท่านทั้งหลายจะได้ทราบดังนี้ เริ่มเจริญสมาธิ อันดับแรก ขอให้ท่านที่จะเจริญสมาธิแต่งกายให้เรียบร้อยตามที่พึงจะมี ใช้เครื่องแต่งกายธรรมดาที่มีอยู่แล้ว แต่จัดให้เรียบร้อยเท่านั้น เครื่องบูชา เครื่องบูชาพระ ใช้ดอกไม้ธูปเทียนตามที่จะพึงหามาได้ ถ้าบังเอิญอย่างใดอย่างหนึ่งหาไม่ได้ ก็ไม่ต้องวิตกกังวล ให้บูชาตามของที่มีอยู่ แต่ถ้าในสถานการณ์บางแห่ง หรือท่านที่อยู่อาศัยจะหาอะไรก็ไม่ได้ แม้แต่ธูปก็บังเอิญไม่มีก็ไม่เป็นไรใช้มือกับใจบูชาด้วยความเคารพจริงก็ใช้ได้ บูชาพระเมื่อนั่งเรียบร้อยแล้วทำใจเคารพในพระพุทธเจ้า พระธรรม พระอริยสงฆ์ให้แน่นอน แล้วกล่าววาจานมัสการพระพุทธเจ้า พระธรรม พระอริยสงฆ์ดังนี้ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ กล่าวอย่างนี้สามหน แล้วแปลเป็นไทยดังนี้ ข้าพเจ้าขอนอบน้อมนมัสการสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าผู้เป็นพระอรหันต์พระองค์นั้นตลอดชีวิต พุทธังสรณังคัจฉามิ ข้าขอถึงพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งตลอดชีวิต ธัมมังสรณังคัจฉามิ ข้าขอถึงพระธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งตลอดชีวิต สังฆังสรณังคัจฉามิ ข้าขอถึงพระอริยสงฆ์สาวกของพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งตลอดชีวิต ต่อไปนี้เป็นถ้อยคำที่กำหนดไว้ว่าจะรักษาให้มั่นคง ไม่ยอมให้ขาดตกบกพร่อง ไม่ต้องว่าภาษาบาลี เพราะจะทำให้ฟุ้งเฟ้อ เอาเพียงคิดในใจกำหนดไว้ว่าเราจะรักษาตลอดวันนี้ และคืนนี้ไม่ให้บกพร่อง และทุกๆวันจนกว่าจะตาย หนึ่ง เราจะไม่ฆ่าทรมานคนและสัตว์ให้ตาย หรือให้ได้รับความเดือดร้อนตลอดชีวิต สอง เราจะไม่ลักขโมยคดโกงหลอกลวงเป็นต้นในทรัพย์สินของคนอื่นมาเป็นของเราตลอดชีวิต สาม เราจะไม่ทำชู้ลูกเมียสามีภรรยาและคนในปกครองของผู้อื่นโดยที่ผู้ปกครองเจ้าของไม่อนุญาตตลอดชีวิต สี่ เราจะไม่พูดปดพูดวาจาไม่ตรงความจริงไม่พูดวาจาหยาบให้เป็นที่สะเทือนใจของผู้รับฟังไม่ยุยงนินทาผู้อื่นให้เป็นเครื่องบาดหมางหรือแตกร้าวกันไม่พูดวาจาเหลวไหลไร้ประโยชน์ตลอดชีวิต ห้า เราจะไม่ดื่มสุราและเมรัยตลอดชีวิต หก เราจะไม่คิดอยากได้ทรัพย์สินของผู้อื่นเอามาเป็นของตนโดยที่ท่านเจ้าของไม่ได้ให้ด้วยความเต็มใจตลอดชีวิต เจ็ด เราจะไม่จองเวรจองกรรมจองล้างจองผลาญคิดพยาบาทเพื่อพิฆาตแก้แค้นในบุคคลที่ทำให้ไม่พอใจ แต่ไม่หนักเกินไปเราจะให้อภัยแก่ผู้นั้นตลอดชีวิต และข้อที่แปดเราจะไม่ฝ่าฝืนพระธรรมวินัยมีศีลเป็นต้นตามที่พระพุทธเจ้าสอนไว้จะปฏิบัติตามคำสั่งสอนนั้นด้วยความเคารพตลอดชีวิต ทั้งหมดนี้จะกล่าวโดยออกเสียงเบาๆพอได้ยินหรือจะคิดในใจก็ได้ทั้งสองอย่างเมื่อนมัสการและปฏิญาณตามนี้แล้วท่านจะสวดมนต์ต่อตามที่ท่านจะพึงสวดได้หรือไม่สวดมนต์ต่อจะสมาทานพระกรรมฐานเลยก็ได้ตามใจท่านมีผลเสมอกัน ถ้าสมาทานให้สมาทานดังนี้ให้ท่านตั้งใจกล่าวคำสมาทานพระกรรมฐาน นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 อิมาหังภควาอัตถภาวังตุมหากังปริจจชามิ ข้าแต่องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าผู้เจริญข้าพระพุทธเจ้าขอมอบกายถวายชีวิตแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าข้าพระพุทธเจ้าขออาราธนาบารมีพระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์พระปัจเจกพุทธเจ้าทุกๆพระองค์พระธรรมและพระอริยสงฆ์ทั้งหลายครูบาอาจารย์ทั้งหลายสืบๆกันมามีหลวงพ่อปานวัดบางนมโคและหลวงพ่อพระราชพรหมยานวัดท่าซุงเป็นที่สุดขอได้โปรดยกจิตของข้าพเจ้าขึ้นสู่สภาวะพระกรรมฐานทั้งสี่สิบทัศพระปีติทั้งห้าและวิปัสสนาญาณทั้งเก้าขอพระกรรมฐานทั้งสี่สิบทัศพระปีติทั้งห้าและวิปัสสนาญาณทั้งเก้าจงมาบังเกิดปรากฏในกายทวารในวจีทวารในมโนทวารของข้าพระพุทธเจ้าณกาลบัดเดี๋ยวนี้เถิด ขอได้โปรดยกจิตของข้าพเจ้าขึ้นสู่ภาวะแห่งเมฆจิต สามารถกำหนดจิตรู้ภาวะการต่างๆ ทั้งเหตุ ผล อดีต อนาคต และปัจจุบันได้ทุกขณะจิตที่ปรารถนาจะรู้ เมื่อรู้แล้วขอให้เห็นภาพนั้นได้ชัดเจนแจ่มใส และพยากรณ์ได้ตามความเป็นจริงทุกประการ เหตุใดที่จะพึงบังเกิดแก่ข้าพเจ้า ขอข้าพเจ้าได้รู้เหตุการณ์นั้นได้โดยไม่ต้องกำหนดจิตแม้แต่ประการใดนับกาลบัดเดี๋ยวนี้เถิด เมื่อสมาทานเสร็จแล้วกราบสามครั้งด้วยความเคารพ ต่อไปก็เริ่มทำสมาธิ การนั่งท่านจะนั่งขัดสมาธิหรือพับเพียบก็ได้ ถ้าเป็นที่บ้านของท่านไม่มีคนอื่นอยู่ด้วย จะนั่งเก้าอี้ห้อยขาลง หรือนั่งท่าไหนก็ได้ ตามแต่ร่างกายจะสบาย นั่ง ยืน เดิน นอนก็ไม่ห้าม ทำเท่าที่ร่างกายสบาย อย่าฝืนให้ร่างกายต้องถูกทรมาน จิตจะไม่เป็นสมาธิ บทภาวนา บทภาวนานี้ ในที่นี้ แนะนำให้ภาวนาพุทโธ เพราะสั้นและง่ายมีอานิสงส์มาก หายใจเข้าให้นึกตามว่าพุทหายใจออกให้นึกตามว่าโธ ให้นึกถึงพระพุทธรูปที่วัดไหน หรือพระพุทธรูปที่บ้านก็ได้ หรือชอบใจพระสงฆ์องค์ใด ให้นึกถึงพระสงฆ์องค์นั้นก็ได้ ตามแต่ใจจะต้องการและจำภาพง่าย ถ้าพระพุทธรูปอยู่ใกล้ ให้ลืมตาดูพระพุทธรูป พอจำได้ดีแล้ว หลับตานึกถึงพระพุทธรูป ถ้าภาพนั้นเลื่อนหายจากใจ ให้ลืมตาดูใหม่ แล้วหลับตานึกถึงภาพพระทำอย่างนี้สลับไปในไม่ช้า จิตจะทรงสมาธิได้ดี ไม่ต้องมองภาพพระ จิตสามารถนึกถึงภาพพระได้ตลอดเวลาที่ต้องการ อย่างนี้เรียกว่าจิตเป็นฌาน ถ้าถึงอารมณ์ที่ต้องการ ความต้องการของการเจริญพระกรรมฐาน การเจริญพระกรรมฐานไม่ใช่ว่าจะต้องทำใจสบาย เฉพาะเวลาที่นั่งสมาธิเท่านั้น การนั่งสมาธิได้ดีขนาดไหนก็ตาม แต่เมื่อเลิกนั่งแล้ว ใจไม่ทรงปฏิบัติตามกฎแปดประการตามที่กล่าวมาแล้วได้ คือยังเผลอลืม ยังละเมิดเป็นวาระ ถือว่ายังเอาดีจริงๆไม่ได้ เพราะยังเป็นทางเดินลงนรก แต่ละข้อถ้ายังละเมิดมีโอกาสลงนรกได้ จึงจำต้องเอาสมาธิใช้ในที่นี้ด้วย คำว่าสมาธิแปลว่าตั้งมั่น เวลานั่งฝึกเป็นการฝึกให้อารมณ์ทรงตัวเพื่อมาใช้ตามนี้ เมื่อเลิกนั่งแล้ว มีใจเคารพพระพุทธ พระธรรม พระอริยสงฆ์เป็นปกติเหมือนท่าน สุปพุทธกุฏิหรือเหมือนเปสการีธิดาเป็นใช้ได้ และใจต้องระมัดระวังไม่ให้สิกขาบทแปดประการขาดตกบกพร่อง ทรงอยู่ด้วยดีตลอดเวลา เรียกว่ามีสมาธิครบถ้วน ถ้าปฏิบัติได้ครบถ้วนตามนี้ และทรงได้ไม่ขาดตลอดกาล บาปที่ทำแล้วทั้งหมดไม่ให้ผลต่อไป เลิกไปอบายภูมิ จนกว่าจะเข้านิพพาน ความต้องการของใจคือปรารถนาให้มีใจต้องการไปจุดเดียวคือพระนิพพานเมื่อใจต้องการนิพพานจริงจังจิตจะเริ่มสงบไม่ทุรนทุรายมากจิตจะค่อยๆบรรเทาความรักในระหว่างเพศความโลภความโกรธความหลงจะค่อยๆสลายตัวไปจนไม่เหลืออะไรไว้เลยจะมีแต่อารมณ์สบายใจเป็นสุขวางเฉยต่ออารมณ์ที่ทำให้ขัดใจและเฉยไม่สนใจต่อสิ่งที่ทำให้ชอบใจมีอารมณ์ปกติเรียกว่าสังขารุเปกขาญาณ เมื่อมาถึงตอนนี้มีหวังไปนิพพานแน่นอน ก่อนจะทำอะไรทั้งหมดให้นึกถึงความตายไว้ก่อน การนึกถึงความตายไว้เป็นปกติเหมือนเปสการีผลที่ได้รับก็คือกิเลสทั้งหลายสลายตัวเร็วความต้องการผลในการเจริญพระกรรมฐานจะมีเร็วมากฉะนั้นขอท่านนักปฏิบัติจงอย่าลืมคิดว่าเราจะตายไว้และตั้งใจทำดีตามพระสูตรท่านจะมีผลตามนั้นแน่นอน เมื่อเจริญพระกรรมฐานแล้วให้อุทิศส่วนกุศล คำอุทิศส่วนกุศลมีดังนี้ อิทังปุญญพลัง ผลบุญใดที่ข้าพเจ้าได้บำเพ็ญมาแล้วณโอกาสนี้ข้าพเจ้าขออุทิศส่วนกุศลนี้ให้แก่เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายที่เคยล่วงเกินมาแล้วแต่ชาติก่อนก็ดีชาตินี้ก็ดีขอเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายจงโมทนาส่วนกุศลนี้ ขอจงอโหสิกรรมให้แก่ข้าพเจ้าตั้งแต่บัดนี้ตราบเท่าเข้าสู่พระนิพพาน และข้าพเจ้าขออุทิศส่วนกุศลนี้ให้แก่เทพเจ้าทั้งหลายที่ปกปักรักษาข้าพเจ้าและเทพเจ้าทั่วสากลพิภพและพระยายมราชขอเทพเจ้าทั่วสากลพิภพและพระยายมราชจงโมทนาส่วนกุศลนี้ขอจงเป็นสักขีพยานในการบำเพ็ญกุศลของข้าพเจ้าในครั้งนี้ด้วยเถิด และขออุทิศส่วนกุศลนี้ให้แก่ท่านทั้งหลายที่ล่วงลับไปแล้วที่เสวยความสุขอยู่ก็ดีเสวยความทุกข์อยู่ก็ดีเป็นญาติก็ดีมิใช่ญาติก็ดี ขอท่านทั้งหลายจงโมทนาพึงได้รับประโยชน์ความสุขเช่นเดียวกับข้าพเจ้าจะพึงได้รับณการระบัดเดี๋ยวนี้เถิด ผลบุญใดที่ข้าพเจ้าได้บำเพ็ญมาแล้วณโอกาสนี้ขอผลบุญนี้จงเป็นปัจจัยให้ข้าพเจ้าได้เข้าถึงซึ่งพระนิพพานในชาติปัจจุบันนี้เถิด ถ้าหากข้าพเจ้ายังไม่ถึงซึ่งพระนิพพานเพียงใดขอคำว่าไม่มีไม่รู้ไม่สำเร็จจงอย่าได้เกิดแก่ข้าพเจ้าตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปด้วยเถิด สำหรับเรื่องวิธีฝึกกรรมฐานด้วยตนเองแบบง่ายๆตอนเริ่มฝึกเจริญพระกรรมฐานโดยหลวงพ่อพระราชพรหมยานวัดท่าซุงก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ ธรรมะช่องธรรมดีหวังว่าจะเป็นประโยชน์แก่ท่านผู้ฟังนะครับ ขอกราบขอบพระคุณที่มาจากบางส่วนบางตอนหนังสือวิธีฝึกกรรมฐานด้วยตนเองแบบง่ายๆหน้า แปดสิบถึงแปดสิบเก้า โดยหลวงพ่อพระราชพรหมยานพระมหาวีระถาวโรวัดจันทารามตำบลน้ำซึมอำเภอเมืองจังหวัดอุทัยธานี สุดท้ายนี้ขอความสวัสดีมีชัยจงมีแก่ท่านผู้ฟังและขอให้บุญรักษาพระคุ้มครองสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยกันทุกคนครับ สาธุ